สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุเฮนีดอลอรหัส 405968006 ค่ะ และนางสาว Hayatee Saaleh รหัส 405968021 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอนะคะ โครงงานเรื่องการออกแบบสินค้าเพื่อส่งเสริมการตลาดผ่าน Facebook ของบริษัทแด๊กซินค่ะ วัตถุประสงค์ของปฏิบัติงานนะคะ 1. เรียนรู้การทำงานในสถานประกอบการจริง 2. เพื่อให้นักศึกษาได้มีโอกาสเรียนรู้และได้รับประสบการณ์ชีวิตในการทำงานที่แท้จริง 3. เพื่อฝึกทักษะระบบการทำงานของบริษัทแด๊กซินประเทศไทยจำกัดด้าน IT Support ค่ะ ชื่อและสถานที่ตั้งของสถานประกอบการ ชื่อสถานที่ประกอบการ บริษัทแด๊กซินประเทศไทยจำกัด สถานที่ตั้ง 59 61 63 ณ โชติวิทยากุล 3 ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา รหัสไปรษณีย์นะคะ 90110 เวลาทำการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ลักษณะการประกอบการผลิตภัณฑ์ ผลิตผลหรือการให้บริการลักษณะของสถานประกอบการปัจจุบัน มีสินค้าจำหน่ายรวมทั้งหมด 7 กลุ่มค่ะ 1. กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ 2. กลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ 3. กลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ในชีวิตประจำวัน 4. กลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 5. กลุ่มผลิตภัณฑ์บำรุงผิว 6. กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร 7. กลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับสัตว์ ตำแหน่งและลักษณะงานที่นักศึกษาได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบ ทำหน้าที่ตำแหน่งงานฝ่าย IT Support คีย์ข้อมูลลูกค้าค่ะ งานที่รับผิดชอบ 1. คีย์ข้อมูลรายงานการขายของศูนย์จำหน่ายต่างๆ ให้แก่บริษัท 2. ทำการตรวจเช็คการคีย์ข้อมูลและตรวจเช็คยอดคงเหลือของศูนย์จำหน่ายต่างๆ 3. คีย์ข้อมูลประวัติสมาชิกรายใหม่ของบริษัท 4. ทำบัตรสมาชิกให้แก่สมาชิกรายใหม่ 5. พับสเตทเมนต์และจัดเก็บใส่ซองจดหมายเพื่อทำการส่งให้สมาชิก 6. จัดทำใบนำส่งสิ่งของทางไปรษณีย์โดยชำระค่าบริการเป็นเงินเชื่อ 7. ออกเช็คให้กับสมาชิกเพื่อผลตอบแทนในแต่ละเดือน 8. จัดทำแบบฟอร์มสรุปยอดคงเหลือของศูนย์จำหน่ายในแต่ละเดือนค่ะ ชื่อและตำแหน่งของพนักงานที่ปรึกษานะคะ นางผกากร พรหมจินดา ตำแหน่งหัวหน้าแผนกฝ่ายประมวลผลและข้อมูลค่ะ ระยะเวลาที่ปฏิบัติงานเริ่มปฏิบัติงานวันที่ 21 พฤศจิกายน พศ 2562 สิ้นสุดการปฏิบัติงานวันที่ 20 มีนาคม พศ 2563 ค่ะ
ชื่อโครงงาน การออกแบบสินค้าเพื่อส่งเสริมการตลาดผ่าน Facebook ของบริษัทแด๊กซิน วัตถุประสงค์ของงานเพื่อเพิ่มช่องการขายและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร 2. เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารและบริการต่างๆขององค์กรให้ลูกค้า 3. เพื่อเพิ่มความสะดวกให้แก่ลูกค้าในการสอบถามข้อมูล วิธีการดำเนินงาน 1. สร้างเพจ Facebook ของบริษัท เนื่องจากทางบริษัทยังไม่มีเพจของบริษัทอย่างเป็นทางการ 2. เพื่อสร้างและออกแบบแบนเนอร์สินค้าโดยใช้โปรแกรม Photoshop 3. เพื่อโพสต์ข้อมูลข่าวสารและโปรโมชั่นเกี่ยวกับสินค้าลงในเพจ Facebook
นี่คือสร้างและออกแบบแบนเนอร์สินค้าโดยใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ นี่คือชิ้นงานที่ 1 ที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ และก็นี่คือชิ้นงานที่ 2 ที่ใช้ในการทำในโปรแกรม Photoshop ชิ้นงานที่ 2 ที่ทำเสร็จสมบูรณ์ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะแต่เป็นชิ้นงานที่ 3 นะคะ อันนี้คือชิ้นงานที่ 3 ที่ทำเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ
สรุปความรู้ที่ได้รับจากการฝึกงาน จากการฝึกงานที่บริษัทแด๊กซินประเทศไทยจำกัดทำให้ได้เรียนรู้การถึงกระบวนการทำงานต่างๆของการทำงานหลังจากการที่ได้เข้ารับการฝึกงานในหน่วยงานที่ได้รับมอบหมายทำให้ได้ทราบถึงกระบวนการในการทำงานของฝ่ายอื่นๆอีกด้วย และยังได้ความรู้เกี่ยวกับเอกสารต่างๆ คือการคีย์ข้อมูลของลูกค้าที่สั่งซื้อสินค้า การพิมพ์เช็ค หรือการทำบัตรให้สมาชิกค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกงาน 1. การปรับตัวในช่วงระยะเวลาที่เข้าไปใหม่ๆ 2. การปรับตัวในเรื่องการเรียนรู้กระบวนการทำงาน 3. อุปกรณ์สำหรับสำนักงานบางอย่างมีปัญหาขัดข้องบ่อย 4. งานที่ได้รับมอบหมายบางงานอาจไม่ตรงกับสายที่เรียน 5. งานมีความละเอียดมีขั้นตอนในการทำค่อนข้างเยอะจึงต้องรอบคอบกับการทำงานมากขึ้น 6. กรณีเกิดปัญหาทำให้เสียเวลาในการทำงาน เพราะต้องลองผิดลองถูกจนกว่าจะปฏิบัติงานได้ 7. ผู้ปฏิบัติงานไม่มีความรู้ด้านนี้โดยตรงเนื่องจากเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปไม่สามารถแก้ไขโปรแกรมได้เพราะไม่มีความเชี่ยวชาญ สิ่งที่คาดหวัง 1. การนำความรู้มาใช้ในชีวิตจริง 2. การพัฒนาตนเอง 3. ประสบการณ์ทำงาน 4. ประสบการณ์นอกเหนือจากสายที่เรียน จบการนำเสนอค่ะ